ไร้ค่า ท่านผู้ชมเคยเอาคำนี้เนี่ยมาใช้กับ skin ตัวละครตัวไหนบ้างหรือเปล่าครับ ตัวละครที่เราคิดว่าความสามารถของตัวนี้เนี่ยมันต้องดีแน่ๆเลยนะฮะ แต่พอเรามาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของตัวละครตัวนั้นเนี่ยกลับไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเลยนะครับ พูดง่ายๆคือไร้ประโยชน์และไร้ค่านะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง skin ตัวละครในเกม Free Fire ที่โคตรจะไร้ประโยชน์และไร้ค่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้น ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแต่ละอันดับนั้นผมจะอันดับตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอันดับไหนที่ท่านผู้ชมดูแล้วไม่พอใจ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่ผมพูดเนี่ยก็สามารถโต้แย้งได้นะครับผม เอาละครับ และแต่ละอันดับนี้จะมีอะไรบ้างมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกมิเกล ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษ ความสามารถคือสังหารคลั่ง ความสามารถของมิเกลนะครับคือได้รับ EP 60 หน่วยทุกครั้งเวลาสังหารศัตรู ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับความสามารถของมิเกลเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเลยสักนิดเลยครับผม เพราะว่า EP นั้นเนี่ยไม่ได้หายากขนาดนั้นนะฮะ1เลยเรามีกองไฟ 2 เรามีเห็ดนะครับผม 3 เรามียาโดบครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะ ขอเรียกว่ายาโดบแล้วกันนะฮะ เพราะงั้นแล้วความสามารถพิเศษของมิเกลเนี่ยจะบอกว่าไร้ประโยชน์ไหม ก็ไม่ถือว่าไร้ประโยชน์ครับ แต่บอกเลยว่าผู้คนไม่นิยมใช้แน่นอนครับผม อันดับต่อมา อันโตนิโอ เด็กกำพร้าผู้กลายมาเป็นมาเฟีย skill ติดตัวเลือดมาเฟีย ความสามารถคือมี HP มากกว่าปกติก็คือมี HP 225 HP ครับ ก็คือมีตอนต้นเกมนะฮะ แต่พอโดนยิงแล้วเลือดลดเนี่ย เราไม่สามารถปั๊มยาให้เลือดกลับมาเท่าเดิมได้นะฮะ ก็คือถ้าเลือดลดไปแล้วเนี่ย ปั๊มยาปุ๊บเลือดก็จะกลับมาอยู่ที่ 200 เหมือนตัวละครปกติครับ ซึ่งบอกเลยว่าเลือดแค่นี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ไม่มีประโยชน์เลยสักนิดครับ เพราะว่า 25 ที่เพิ่มมาเนี่ยโดนยิงแค่นัดเดียวก็หมดแล้วนะฮะ และบอกเลยว่าการมีแค่ต้นเกมด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มากๆครับ เพราะงั้นแล้วอันโตนิโอเนี่ยความสามารถของมันเป็นความสามารถที่โคตรจะไร้ค่าไม่มีประโยชน์เลยครับ อันดับต่อมามีชา นักแข่งผู้มีพรสวรรค์ เมื่อขับรถจะเร็วขึ้น 6% ได้รับความเสียหายลดลง 15% ความสามารถของมีชาก็คือ หากเราขับรถเนี่ยรถมันจะวิ่งเร็วขึ้น 6% นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามองไม่เห็นความแตกต่างสักนิดเลยครับผม และเมื่อได้รับความเสียหายอยู่บนรถนะฮะ ความเสียหายจะลดลง 15% ความสามารถของมีชานะฮะหนึ่งเลยเป็นความสามารถที่ไม่มีใครนิยมใช้นะครับ และไม่มีคนคิดจะใช้แน่นอนครับ อันดับต่อไป นิกิตา บอดี้การ์ดมือสมัง skin ติดตัว ผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืน ความสามารถของนิกิตานะครับ เปลี่ยนกระสุน SMG เร็วขึ้น 8% ซึ่งผมไม่ได้ดูถึงความแตกต่างอะไรเลย เพราะงั้นแล้วความสามารถของนิกิตานะฮะ เป็นความสามารถที่ผู้คนลืมไปแล้วก็ว่าได้นะฮะ ไม่มีใครใช้แน่นอนครับ ถึงจะมีใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนน้อยแหละนะครับ คือเปลี่ยนแม็กเร็วขึ้น 8% เนี่ย คือในการต่อสู้จริงเนี่ย ตัวละครอื่นที่เปลี่ยนแม็กธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบเวลาเปลี่ยนแม็กนะครับ อันดับต่อมา แคโรลีน เด็กสาวน่ารักผู้มาจากตระกูลร่ำรวย เธอเปรียบเสมือนดาวโรงเรียนเลยทีเดียว เด็กสาวไอดอลนะครับผม ลูกสาวมหาเศรษฐีนะฮะ ความสามารถพิเศษคือ ซองควงซิ่งนะครับผม เมื่อถือลูกซองเคลื่อนไหวเร็วขึ้น 8% ท่านผู้ชมมองเห็นความแตกต่างหรือเปล่าครับ ผมมองไม่เห็นนะฮะ และก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะไม่ใช้มันหรอกครับ อันดับต่อมาโจเซฟ นักฟิสิกส์ผู้โด่งดัง แต่ข้อเสียคือเป็นคนเจ้าชู้ หน้าตาไม่น่าเจ้าชู้เลย แก่ก็แก่ ความสามารถติดตัว Speed Rush เมื่อถูกโจมตี ความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 18% เส้นคือปกติเนี่ยเวลาผมโดนยิงเนี่ยผมจะไม่หนีนะฮะ ผมจะตั้ง ice wall ครับ แล้วก็หากผมไม่มี ice wall เนี่ยโดนยิงเนี่ยผมไม่เคยรอดครับผม และผมคิดว่าความสามารถของโจเซฟเนี่ยถามว่าส่งผลดีไหม ผมมองไม่ออกว่ะ อันนี้จริงๆนะฮะ ผมไม่รู้เลยว่าโดนยิงแล้วเคลื่อนไหวเร็วขึ้น มันจะเร็วแบบไหนกันนะ ถ้าผู้ชมคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าสำหรับโจเซฟเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นนะครับ และพี่คิดว่าความสามารถของมันเนี่ยคงไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะฮะในการต่อสู้นะครับ อันดับต่อมา A124 หุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากนวัตกรรมสุดล้ำ พร้อมความสามารถสุดพิเศษ หุ่นยนต์ AI นุ่มใหญ่นะฮะ ที่ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไม เพราะว่าเป็นหุ่นยนต์นะครับผม ความสามารถคือแปลค่า EP 40 หน่วยเป็นค่า HP แล้วก็ cooldown 70 วินะครับ ก็คือหากเรามี EP อยู่เนี่ย เราสามารถกดใช้ความสามารถพิเศษนะฮะ เพิ่มค่า HP ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะฮะ ผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งปืนฮิลนะฮะ มีทั้งเห็ดนะฮะผมมีทั้ง skill ของ Unlock นะครับ เพราะงั้นแล้วความสามารถของเจ้าตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่มีค่าเลยครับผม และผมบอกเลยว่าไม่มีใครคิดจะใช้มันด้วยครับ อันดับต่อมา อันวาโร ผู้ชายที่อาจจะดูเถื่อนๆแต่ความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดา ความสามารถคือระเบิดโปรยปลาย เพิ่มความเสียหายหลังจากใช้อุปกรณ์ประเภทระเบิด 6% และเพิ่มระยะเป็น 7% ก็คือเนี่ยระเบิดความแรงจะเพิ่มขึ้น 6% และเพิ่มระยะของรัศมีระเบิดอีก 7% นะฮะสำหรับพี่พี่คิดว่าระเบิดเนี่ย damage มันแรงอยู่แล้วนะครับ และรัศมีของมันก็กว้างอยู่แล้วครับ การที่เพิ่มมาประมาณ 7% ไม่ได้มีค่าอะไรเลยนะฮะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยความสามารถของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ และผมเชื่อเลยว่าน้อยคนครับที่จะใช้ครับ เพราะว่าคนส่วนมากไม่นิยมใช้แน่นอนครับผม เอาเลยครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ skin ตัวละครที่โคตรจะไร้ประโยชน์นะฮะคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมก่อนอื่นขอย้ำนะว่าคลิปนี้เนี่ยเราพูดเฉพาะ skin ของตัวละครนะฮะเราไม่ได้พูดถึงตัวละครนะครับผมว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยบางตัวก็เป็นตัวละครที่ผู้คนนิยมเล่นนะครับผมแค่ไม่นิยมใช้ skin ของมันเฉยๆนะฮะบอกเลยว่าหนึ่งในตัวละครในนี้นะฮะที่พี่ชอบนะครับผมหนึ่งในนั้นคือแคโรลีนครับสาวน้อยไอดอลน่ารักนะฮะแต่ skin แทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับผมเลยต้องติดอันดับในคลิปนี้นะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยแยกแยะระหว่างตัวละครกับ skin นะครับและถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่ามีตัวละครตัวอื่นที่โคตรจะไร้ประโยชน์อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาจบแล้วเนี่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรอีกอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งรับชมคลิปเสร็จนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะท้ายคลิปเนี่ยพี่มีเว็บดีๆมานำเสนอครับผมนั่นคือเว็บ Playzone สำหรับเว็บนี้นะฮะพี่ว่าน้องๆหลายคนต้องชอบและเลือกที่จะมาใช้บริการแน่นอนครับเพราะว่ามันสะดวกสบายในหลายๆอย่างนะครับผมซึ่งสำหรับเว็บนี้นะฮะจะมีทั้งการซื้อขายนะครับบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลวิธีเติมเกมคุ้มๆนะฮะเติมเงินมือถือเติมเกมมือถือนะฮะ ID เกมออนไลน์มีขายนะครับ item code เกมและสินค้า IT ครับเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปครับแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะพี่จะมาแนะนำหลักๆนะครับผม 2-3 อย่างครับซึ่งพี่บอกเลยว่ามันคุ้มสำหรับน้องๆแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเราต้องกดเข้าสู่ระบบก่อนครับตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าสู่ระบบผ่านทาง Facebook ครับ โอเค และตอนนี้พี่ก็ล็อกอินผ่านทาง Facebook เสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อมาเติม point ครับผม เติม point ก็มากดตรงนี้เลยนะครับ เติมเงินนะฮะปึ๊บ ซึ่งการเติมทุกวันนี้มีการเติมหลายอย่างนะฮะ ทั้งจะเป็น True Money True Wallet นะครับผมผ่านทางธนาคารหลายธนาคารเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเติมผ่านทาง True Wallet นะฮะ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเติมทางด้านของ True Wallet แล้วกันนะครับ เอาเลยครับผมเมื่อเรากดมาที่ True Wallet นะฮะ ดูวิธีการเติม อันดับแรกนะฮะให้เราโอนตังไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้ครับ เราจะเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอโอนตังไปสัก 150 วอลแล้วกันนะครับผม โอเค เมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราเอาเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่พี่ขึ้นให้เห็นเนี่ยนะฮะ มากรอกใส่ตรงนี้ครับ เมื่อกรอกเสร็จนะครับผมกดยืนยันครับปึ๊บ โอเคทำรายการสำเร็จแล้วนะครับผม เมื่อทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ point คงเหลือนะฮะ ตอนนี้มีอยู่ 150 บาทครับ ที่เราเติมไปเมื่อกี้นะฮะ โอเค กดมาที่หน้าแรกครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ สิ่งที่พี่จะบอกว่าเจ้าเว็บนี้มันคุ้มยังไงใช่ไหมครับ เมื่อเรามาใช้บริการเว็บนี้นะครับผม หากเราอยากเติมเกมนะฮะ แล้วเราไม่อยากเดินไปเซเว่นหรือว่ากด True Money ซื้อบัตร Garena หรือว่าไปเติมตามพวกเพจที่เขารับเติมเกมอะไรแบบเนี้ย เราสามารถมาใช้บริการในเว็บนี้ได้ครับ เราสามารถกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม เติมเกมมือถือนะฮะ กดปุ๊บ มันมีอยู่ระหว่าง 2 เกมนะฮะ คือ ROV และเกม Free Fire ครับ สำหรับพี่ พี่คงเติมเกม Free Fire นะฮะ กดปุ๊บ โอเค ก็จะมีหลายราคาให้เราเลือกนะครับผม ระหว่างราคาตั้งแต่ 20 บาทนะครับผม เราอยากเติมเท่าไหร่เนี่ยผม เราก็กดเติมได้เลยนะครับ สำหรับพี่เดี๋ยวพี่จะเติมให้ดูนะฮะ พี่จะเติมไปทางด้านของ 61 เพชรนะฮะ บวกโบนัส 7 เพชรนะครับ ตอนนี้ตัวละครพี่มีอยู่ 7 เพชรนะครับผม เดี๋ยวพี่กดเติมเลย กดปุ๊บ ใช้ 20 เครดิตนะฮะ โอเค แสดงว่า 61 เพชรเนี่ยใช้เงิน 20 บาทนะครับ โอเค เงิน 20 บาท กดเติมปุ๊บ โปรดรอสักครู่ ทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะ และตอนนี้ในเกมตัวละครของพี่ก็มีเพชรอยู่ 75 เพชรแล้วครับ คุ้มนะฮะ 300 เพชรเติมไป 100 บาทนะครับผม 300 เพชรเติม 100 บาทได้โบนัสอีก 32 เพชรนะฮะ 1,600 เพชร 500 บาทนะครับ เนี่ยสะดวกสบายครับทุกคนครับ ถ้าใช้บริการเว็บนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายทางด้านของการเติมเพชรแน่นอนฮะ และยังมีอีกอย่างหนึ่งครับผม อันดับต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้บริการเว็บนี้นะฮะ เราอยากเติมเงินมือถือเนี่ย เราก็ยังสามารถเติมเงินมือถือจากเว็บนี้ได้อีกเหมือนกันครับ กดที่ตรงนี้เลยนะฮะ เติมเงินมือถือนะครับ กดปุ๊บ เราก็เลือกเครือข่ายเลยนะครับว่าเราจะเติมอะไรนะครับ ของพี่เป็นเครือข่าย AIS นะครับ กดปุ๊บ เลือกเครือข่ายมือถือ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ โอเค พี่ขอเบลอไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กเกรียนโทรมาเกรียนนะฮะ เลือกคลิกจำนวนเงิน ขอเติมสัก 10 บาทแล้วกันนะฮะ แล้วก็ฉันไม่ใช่โปรแกรม กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ยืนยันครับ ทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ แค่นี้น้องๆก็สามารถเติมตังมือถือได้ผ่านทางเว็บนี้ สะดวกสบายครับ เอาเลยครับ และอันดับต่อมานะฮะ สิ่งที่พี่อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะ สิ่งที่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผม และพี่คิดว่าน้องๆอาจจะชอบนะฮะ นั่นคือสุ่มของรางวัลครับ ตรงนี้เลยนะฮะ สุ่มของรางวัลกดเข้ามาเลย จะมีทั้งสุ่มของรางวัลในเกม Free Fire สุ่มของรางวัลในเกม ROV นะฮะ และแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาสุ่มของรางวัลในเกม Free Fire ให้น้องๆดูครับ กดเข้าตรงนี้เลยนะฮะ มีทั้งแบบว่า Lucky Spin นะครับผมเพชร Free Fire อัตโนมัตินะครับ Lucky Spin สินค้า IT และ item code นะครับผม โยกสล็อตนะครับผมสุ่มบัตร True Money ครับ แต่สำหรับพี่นะฮะวันนี้เราจะมาเอาเพชรให้ดูครับ กดตรงนี้เลย สุ่มเพชร Free Fire อัตโนมัตินะครับ สุ่มของรางวัลนะฮะครั้งละ10 point นะฮะก็ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับทางด้านของ EVO นะฮะใน Free Fire ของเรานะครับผมคล้ายๆกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันครับเริ่มการสุ่มตอนนี้เครดิตเหลือเท่าไหร่วะเครดิตเหลืออยู่120เครดิตนะฮะโอเคได้อยู่มากดเริ่มสุ่มกันเลยครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกกันนะว่าการสุ่มนะครับผม Lucky Spin สุ่มเพชร Free Fire เนี่ยมันมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะฮะเพราะงั้นแล้วน้องๆก็อย่าซีเรียสนะครับสำหรับใครอยากใช้บริการก็มาใช้กันได้เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูซิว่าพี่จะได้หรือเปล่านะฮะกดเริ่มสุ่มกันเลยปึ๊บ ก็อย่างว่านะครับรอบแรกไม่ได้นะฮะมันมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะทุกคนครับ มารอลุ้นดูซิว่าพี่จะได้หรือไม่ได้นะฮะรอลุ้นกัน โอเครอบแรกนะฮะได้เครดิตคืนมา3เครดิตครับเสียไป10ได้คืนมา3โอเคก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะฮะไปกันต่อครับ ไม่ได้เพชรได้เครดิตก็ยังดีวะเอาไปเติมได้นะครับผมคุณได้รับ42เครดิต <laughs> เพชรออกยากนะฮะแต่อย่างน้อยได้เครดิตกลับคืนมาก็ยังดีครับไปกันต่อฮะ เฮ้ย เสียงในเกมดังแบบนี้โอ้พี่สุ่มได้ 1,800 เพชรครับทุกคนครับ จู่ๆในเกมก็ได้ของรางวัลเฉยเลย เห็นไหมฮะเพชรเข้ามาเลยครับ 1,876 เพชรครับผมเอาเลยครับทั้งหมดที่สุ่มได้นะฮะคือ 2,126 เพชรนะฮะจริงๆเนี่ยมันก็มีสุ่มไม่ได้หลายตานะฮะก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมต้องเข้าใจด้วยนะฮะ เอาเลยครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาใช้บริการเว็บ Playzone นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้นะฮะสะดวกสบายมากครับสำหรับใครนะฮะที่ไม่อยากเดินไปตู้บุญเติมนะฮะไม่อยากเดินไปซื้อบัตร Garena ที่เซเว่นหรือว่าไม่อยากที่จะเติมเพชรผ่านทางพวกเพจ Facebook ที่เขารับเติมเพชรนะฮะก็สามารถมาใช้บริการเว็บนี้ได้ครับผมสำหรับใครอยากใช้นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ของเว็บ Playzone เนี่ยไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม